สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ โค้ดใหม่ ROV นะคะ เป็นโค้ดใหม่ใส่ได้จริงแน่นอน ไม่แบบใส่ไม่ได้ไม่เอามาแจกนะคะ เป็นโค้ดต้อนรับ สงกรานต์นะคะ ตอนนี้ก็ยังสงกรานต์ส่งใจกันอยู่นะ ก็จะได้เป็น skin กับฮีโร่ถาวร คือคลิปนี้ก็พยายามทำให้มันสั้นที่สุดนะคะ ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเป็นกำลังใจแล้วก็สามารถคอมเมนต์เรื่องคุณภาพคลิปกันได้นะคะก็อาจจะเบอร์หน่อยนะ คลิปมันอาจตอนดึกอะทุกคนอาจจะพูดวนไปวนมานิดนึง มา โกลเด้นเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำร้านเติมเกมชั้นนำราคาสุดประหยัดที่มีผู้ใช้บริการหลักหมื่นคน ให้บริการเติมเกมตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน ด้วยสโลแกนเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเติม ROV เพียงใช้ Open ID อยากเติมเกมแบบถูกคุ้มต้องแอดไลน์ Golden เติมเกมและอย่าลืมติดตามเพจ Golden เติมเกมจะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ อยากเติมแบบไหนก็ทักมาได้เลย รับรองคุ้มทุกเกมถูกจนไม่อยากกลับไปเติมเองอีก ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้น TV7 เพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ID เริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลย เรามาทำการใส่โค้ดไปพร้อมกันนะคะ หน้ารวมกิจกรรมกดตรงนี้นะ เป็น แลกไอเทม กดคลิกเข้าไปเลยนะคะ เป็นแลกไอเทมโค้ดที่นี่ ปึ๊บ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  อันนี้ก็รอโหลดนะ อินเทอร์เน็ตเราน่าจะช้านะคะ เพราะว่ามันดึงกันนะ ก็จะเจอกับสองสาวสวยนะคะ มาทำการกดวางไปเลยนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมนะคะไม่คอมเมนต์โค้ดนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวคนอื่นเข้ามาดูแล้วเขาอ่านแค่คอมเมนต์แล้วเขาแบบไม่ได้ดูคลิปนะคะ ประมาณนี้นะ ก็จะเป็นโค้ดนะคะ CJAKZB ZU8X RBJ นะคะ กดยืนยันไป มาแลกพร้อมกับทุกคน เอ้ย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 กดยืนยันไป นี่แลกโค้ดสำเร็จนะคะ เนี่ยแลกให้ดูเลย จริงๆ คือเราแบบ คือเราก็ไม่รู้นะว่ามันจะได้เป็น skin ตัวนี้นะมา เป็น ROV Event Reward นะ มานะคะ เป็นเรื่องราวของชาว Abyss นะคะ เป็นกดรับไป กดเป็นกล่องเรื่องราวนะคะ จะได้เป็นตัวฮีโร่ตัว นาคอสกับตัวซีไฟนะคะ เป็น skin ถาวรโดมินิกกับ ตัว skin ของเซฟิสแหละทุกคน คือเราติดแล้วนะว่าซีไฟมากเลย ประมาณนี้นะคะ เป็นกล่องเรื่องราวชาว Abyss อ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ โค้ดเหมือนเดิมได้เพชรแน่นอน เย้ว่าแล้วพูดไปไม่ทันขาดคำเลยอะ ได้เป็นเพชรมาแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะใครชอบช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ